Action.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับจอพาดูนะครับผม ก็คือผมเข้ามาใช้ชีวิตในป่านะครับผม คือช่วงนี้นี่ชีวิตติดป่าครับผม <laughs> คือผมไม่อยากอยู่บ้านนะครับ คือถ้าอยู่บ้านอ่ะมันไม่มีสัญญาณนะครับผม เพราะว่าจุดนี้เนี่ย มันมีสัญญาณนะครับผม แต่ว่าช่วงฤดูฝนอย่างเนี้ยมันลำบากนะครับผม แล้วก็เนี่ยพวกเศษไม้เศษอันเนี้ยมันไม่แห้งเลย แล้วก็เราก็ไปเก็บมานะครับผม มันไม่แห้งเลย แล้วเราก็ต้องอดทนนะครับผม คือต้องมีความพยายามนะ คือเราก่อไฟเนี่ยมันติดยากมากเลยช่วงฤดูฝนเนี่ย ค่อนข้างที่จะติดยากนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะได้กินข้าวหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ผมมารอบเนี้ยคือผมก็ได้เอาหม้อใบหนึ่ง แล้วก็ข้าวสาร แล้วก็ปลาหมึก <laughs> นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้ว่าไฟจะติดหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าไฟติดอ่ะมันจะดีหน่อยนึงนะครับผม เพราะว่าเนี่ยที่อยู่รอบๆเนี่ย ผมพยายามจะให้แบบฟืนมันแห้งนะ พอไฟมันติดอ่ะ ไม่ใช่ว่าไฟมันจะลุกนะ ถ้าลุกนี่ต้องรีบรื้อออกนะ <laughs> ตอนนี้ก็คือไฟก็น่าจะติดนะครับผม แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดหรือเปล่า ใช้ความว่าน่าจะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าไฟจะติดไหม เราจะได้กินข้าวไหมวันนี้นะครับผม คือไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม คือตั้งแต่เช้าเนี่ยเราไม่มีอะไรเลย แล้วทีนี้เราก็ไปหาพวกถุงพลาสติกนะครับผม แล้วก็เรามาจุดกันนะครับผม ตอนนี้คือไฟก็เริ่มมีแล้ว เริ่มติดแล้วนะครับผม แต่มันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ต่อไปเราจะต้มน้ำนะครับผม เพื่อวันนี้เราจะไม่หุงข้าวนะครับผม เพราะว่าฟืนที่เราก่อไว้อะมันยังไม่แห้งนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหุงข้าวนะ มันจะไม่สุกแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำกินมาม่าดีกว่านะครับผม มื้อนี้เรากินมาม่า พรุ่งนี้เราค่อยกินข้าวนะครับทุกคน ตั้งไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค มาดูกันนะครับผม แล้วก็เราจะทำเมนูปลาหมึกนะครับผม ปลาหมึกทอด แล้วก็จิ้มกับน้ำพริก จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับผม มาดูกัน มาดิ ครับผมแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันจะร้อนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่ได้ตั้งไว้ข้างบน ตั้งไว้ข้างบนไม่ได้นะครับผม เพราะว่าที่มัน ไม่ได้ ก็เลยต้องตั้งไว้ข้างล่างนะครับผม พอดีว่าเสียงมันจะแปลกนิดนึงนะฮะทุกคน พอดีว่าผมก่อไฟแล้วแบบควันมันเยอะครับผม เลยทำให้ จมูกมันแน่นหน่อยนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผมว่า เราจะ ได้กินไหมนะครับผมมาม่าแล้วก็น้ำจิ้มจิ้มกับ ปลาหมึกนะครับผมนี่ปลาหมึก นะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม ตอนนี้มาม่าของเราก็ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับทุกคน ต่อไปอันนี้คือเมนูแรกนะครับผมนี่ปลาหมึกคู่กับ น้ำจิ้ม ดอยครับผม ลอง เดี๋ยวค่อยกินพร้อมกับมาม่า ถ้างั้นเดี๋ยว มันไม่พอต้องปิ้งใหม่นะครับผม อันนี้ใช้เวลานานมากเวลาผมปิ้งนะ ปิ้งกับเนี่ยไฟเนี่ย มาดู เมนูของเรากัน นะมาม่า นี่ตัว โอ้ มีแต่ผักครับ <laughs> คือผักที่ผมเก็บมานะทุกคน ก็คือผักที่ มันอยู่ข้างๆทางนี่แหละผมก็เก็บมา มันเป็นสมุนไพรด้วยแหละนะ ก็กินกับ นี่แหละ วันนี้ขี้เกียจหุงข้าว ถ้าหุงนี่ผมบอกเลยว่าข้าวไม่สุกแน่เพราะว่ามัน อย่างหนึ่งคือไม่มีเตา สอง ไฟอันเนี้ย มันจะไม่แห้ง ไม้อันนี้ยังไม่แห้งก็เลยยังไม่หุงเอาไว้หุงพรุ่งนี้ดีกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือก่อไฟให้ ไอ้ฟืนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยให้มันแห้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมากินกัน มาดูกัน ดูดิ ลมแรงมากเลยโอเคทุกคนมา โอ้โห นี่คือฝีมือผมล้วนๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมากินนะ เดี๋ยวผมจะชิมก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อน เดี๋ยวให้เจ้าที่ก่อน ไว้ตรงนี้ก็ได้ นะ มากินกันนะทุกคน อันนี้ผัก ผักมาม่ารวมมิตร ต่อไปปลาหมึก อื้อหือ ได้เหรอ
อ๋อ มี
ช้อน ช้อนมันมีแค่อันเดียวนะครับผม เราจะหมุนเวียนกันอย่างนี้นะ รวมกันนะครับผม เดี๋ยวผมกินก่อนจ้ะ
เชิญ เชิญ
กิน โอ้โห ปลาหมึก ปลาหมึก อ่ะ ส่งต่อ ส่งต่อ
ตีมา ตีมาลาขี้อ่ะ
เป็นไง
สุดยอดครับ
สุดยอด โอ้โห ฝีมือผมนี่นะ ไม่ธรรมดานะ แค่ธรรมดา แค่มาม่าธรรมดาธรรมดานะ แต่โคตรอร่อยเลย จ๊ะ จะรีบไปไหน <laughs> ไม่ต้องรีบ เอาเลยเต็มที่ครับผม โอเค ทุกคน มากินกันนะทุกคน มาม่าผมก็ผสมกับผักที่ไปเก็บข้างทางนะครับผม ส่วนปลาหมึกนี่มี เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดี FC แม่น้องนายครับผม ส่งมานะครับผม แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มนี่ผมทำเองนะครับผม มาม่าผมก็ไปซื้อมาแล้วก็ทำเองนะครับผม <laughs> อ่ะ กินยั่วๆ ครับทุกคนครับ มากินยั่วๆ ครับ อร่อยยั่วๆ ครับ <laughs> คือ
อ่ะ ต่อ
อ่ะ ดู อ่ะ ตอนนี้คือคิวมาถึงผมแล้วนะครับผม ถ้าเจ้าที่เจ้าทางได้ยินนี่โอ้โหกลุ่มนี้นี่ทำไมมันเสียงดังจังเลย <laughs> คือที่เรามาอยู่เนี่ย ไกลหมู่บ้านนะทุกคน ห่างจากบ้านประมาณ5 กิโลน่าจะถึง5 กิโลถึงนะเราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นป่าลึกนะ ถ้าทุกคนที่เคยดู TikTok ผมอ่ะจะรู้ตอนที่ผมบินโดรนอ่ะเพราะว่าข้างฝั่งเนี้ย มันเป็นป่าส่วนตรงเนี้ยมันเป็นไร่หมุนเวียนนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมตรงนี้คือป่าลึกนะครับผม แค่เดินลงไปแค่ ไม่กี่เมตรมันก็ถึงป่านะครับ ส่วนตรงนี้มันเป็นไร่หมุนเวียนทึบนะครับผมมันต้นไม้กำลังโตนะครับผม แต่ที่เรามาอยู่เนี่ยมันเป็นกระท่อมเก่านะครับผมเราก็มาซ่อมแซมนะครับผมเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอามุ้งมาผ้าห่มนะครับผม นอนได้นะ มันก็หนาวนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกคนนะครับ เวลาเข้าป่าช่วงฤดูฝนอย่างเนี้ยมันลำบากนะครับผม แล้วเวลาก่อไฟอย่างเนี้ยมันจะลำบากมากๆนะครับผม ถ้าชอบใจคลิปนี้ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้นะฮะทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอมาดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะพบกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ